บรรยากาศตอนเช้าๆเพื่อนๆนี่เช้าของวันที่ 5 พฤษภาคม 2017 เนาะ ชมบรรยากาศฝูงวัวกลางทุ่งนาเลยเพื่อน นี่เราขี่จักรยานมาเพื่อนวันนี้นี่จอดจักรยานไว้ใต้ต้นกระบอกนู่นเพื่อน นู่นฝั่งนู้นนู่นต้นไม้เยอะตรงนี้เนาะต้นกระบอกเยอะ ต้นไม้อย่างอื่นก็มีเนาะ โอ้ วัวบังจักรยานอยู่เพื่อนไม่เห็นอยู่อย่างนู้นใต้ต้นกระบอกนั่นแหละ วัวเดินไปเดินมาตรงนี้แหละหากินตอนเช้าเนาะ สีผิวสีวัวเนาะตัดกับสีของต้นไม้สีเขียว กับใบไม้สีเขียวกับทุ่งนาสีทองเนาะมองไปโอ้โหสวยงามมากเลยเพื่อน บรรยากาศดีลมแรงเนาะไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าลมแรง <laughs> ได้ยินแต่เสียงลมหรือเปล่าอยากให้เพื่อนชมบรรยากาศ ให้ภาพเป็นผู้บรรยายเนาะเพื่อนนี่ชมภาพไปเลย ชมวิดีโอเป็นผู้บรรยายแทนเนาะ อาจจะได้ยินเสียงคนพูดบ้างบางครั้งบางครั้งไม่ได้ยินเนาะก็ขออภัย วิวสวยจริงๆเพื่อนเกินจะบรรยายจริงๆวิวสวยแบบนี้ บรรยากาศธรรมชาติแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์นั่นเพื่อนนี่ ตรงนี้เป็นบ้านสำโรงเพื่อนบ้านสำโรงเนาะเป็นเขตของบ้านสำโรงทุ่งนาของบ้านสำโรงหมู่ 4บ้านสำโรงตำบล นาดีเพื่อนติดกับบ้านโคกวัดเนาะ ติดกับบ้านโคกวัดตำบลนาดีเพื่อน เป็นเขตกึ่งกลางบ้านโคกวัดกับบ้านสำโรงเนาะตรงนี้ ฝูงวัวก็มาหากินหญ้าตรงนี้ทุกวันเพื่อน บางทีก็เดินข้างๆทางบางทีก็เดินกลางๆทุ่งนานิดหนึ่งเราก็ อาจจะหายากนิดนึง อาจจะต้องเดินลงมาในทุ่งนาก็จะเห็นฝูงวัวเนาะ เพราะว่าทุ่งนากว้างใหญ่เพื่อนเป็นพันไร่เนาะ แต่จังหวัดสุรินทร์เราทุ่งนากว้างมาก ตัวใหญ่กำลังเดินนำหน้าฝูงมาอยู่ตรงนี้ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เดินมาอีกฝั่งหนึ่ง ต้นไม้ก็ต้นไม้ ใหญ่ๆนะเพื่อนต้นกระบอกต้นใหญ่ๆต้นว่าต้นกระบอกต้น สะแบงผักกุมก็มีเพื่อนนี่ โอ้มีหลายต้นไม้มีหลายชนิดเลยในทุ่งนาเนี่ยเพื่อนนี่ ทุ่งนาอาจจะแห้งนิดนึงแต่ว่าชมวิวสวยๆนั่นเพื่อนให้ชมวิวสวยๆ ท่ามกลางสายลมที่พัดมาแรงนิดหนึ่งวันนี้ ลมแรงนิดหนึ่งเนาะ ฟ้าก็ครึ้มๆไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้ บรรยากาศกำลังเย็นสบาย2 วันแล้วนี่ครึ้มๆเพื่อนๆ พายุหรือเปล่า ยังดีเนาะเพื่อนที่ฝูงวัวฝูงควายแล้วก็คนไม่ร้อนเนาะ อยากให้บรรยากาศเป็นแบบนี้ทุกวันเลย เวลานั่งอยู่ที่บ้านก็จะได้ไม่ร้อนเพื่อน อันนี้ถ้านั่งอยู่ใต้ร่มไม้โอ้โหปูเสือนอนเพื่อน นึกภาพดูแล้วก็ บรรยากาศเย็นสบายมากปูเสือนอนปูเสือนั่งใต้ร่มไม้นี่ อาจจะดีเนาะเพื่อน ธรรมชาติเนาะบ้านเรา อีสานนี่อีสาน แถวอีสานใต้เนาะแถวจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อนนี่ ชมบรรยากาศฝูงวัวตอนเช้าโอ้ เยอะมากเลย อย่าสั่นเด้อ ลมแรงแบบนี้มือสั่นเนาะ นี่ขนาดถือน้ำ ใส่ถุงมานี่หนึ่งขวดนั่นเพื่อนว่าจะให้หนักๆนิดหนึ่งไม่ให้มือสั่น ยังสั่นอยู่เหมือนเดิมวันนี้ สงสัยจะไม่ได้กินข้าวเช้ามาหรือเปล่ารีบมาเนาะ มือก็เลยสั่นบวกกับลมด้วยลมแรงก็เลยสั่น ไปกันใหญ่เลยทีนี้ <laughs> บรรยากาศสวยๆวิวดีๆวิวสวยๆบรรยากาศเย็นสบาย ท่ามกลางสายลม ในฤดู แล้งเพื่อน สายลมในฤดูแล้ง วิวสวยๆภาพสั่นๆนิดหน่อย <laughs> ถือว่าทนดูไปก่อนเพื่อน เพราะว่าลมแรงเนาะ คนถ่ายคลิปก็เป็นคนแบบบ้านนอกเป็นคนธรรมชาติเพื่อนบ้านนอกเรา กล้องก็เป็นของธรรมชาติเนาะ หาวัสดุได้ตามท้องถิ่นเรานี่แหละ <laughs> พอได้ถ่ายภาพให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศเนาะ จุดประสงค์จริงๆก็อยากให้เห็นบรรยากาศนี่แหละ แถวๆบ้านเรา อยากให้เพื่อนเห็นเวลาเพื่อนๆไม่ได้อยู่บ้านเนาะไปไกลบ้านไกลเมืองเนาะ เห็นบรรยากาศบ้านก็เห็นบรรยากาศแถวๆทุ่งนาเห็นฝูงวัวฝูงควายก็นึกถึงบ้าน เราเนาะตอนนี้โอ้ยพ่อแม่เราทำอะไรอยู่เนาะตอนนี้ ได้อะไรกินเนาะตอนเช้า แถวอีสานบ้านเรา พ่อแม่เราทำอะไรอยู่ตอนเช้านี้ เห็นฝูงวัวก็นึกถึงบ้านโอ้อยากกลับมาบ้านจังเลยเนาะ มาตอนสงกรานต์มาได้แค่แป๊บเดียวก็ต้องกลับไปแล้วนี่ บางคนก็จำเป็นต้องไปทำงานเนาะ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกดีเนาะรู้สึกผ่อนคลายนึกถึงบ้านเรา บ้านเราเคยอยู่เคยสุขสบายกับญาติพี่น้อง ตอนนี้เราต้องมาจากบ้านมาทำงานไกลเนาะ เราก็เลยนึกถึงภาพบรรยากาศแบบนี้ ช่องวิถีคนสุรินทร์เราก็พยายาม จะนำเสนอบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะ แถวอีสานบ้านเรา แถวชนบทจริงๆเลยเพื่อน เราพยายามนำเสนอหลายๆพื้นที่เนาะเป็นภาพบรรยากาศแบบบ้านๆจริงๆ แท้จริงเลยภาพบรรยากาศแถวทุ่งนาแถวชนบทอย่างแท้จริงเนาะ บางครั้งก็ไปในเมืองบ้างในตัวเมืองแต่ว่าเป็นตามอำเภอเล็กๆเนาะ แถวๆ ต่างจังหวัดแถวๆอีสานเรา เป็นอำเภอเป็นเมืองเล็กๆไม่รู้เขาเห็นอะไรเขาถึงมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นมีหญ้าเยอะหรือเปล่า ยืนรวมกันอยู่เลยตรงนั้น อดีตที่ยังฝังใจอยู่เพื่อนๆบางคนก็ ยังนึกถึงบ้านเนาะไปไกลก็นึกถึงบ้านโอ้บางคนอยู่ในประเทศเนาะแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ตามเมืองใหญ่ บางคนก็อยู่ต่างประเทศเนาะโอ้ยทำยังไงถึงจะได้กลับมาบ้านเราเนาะเห็น ช่องวิถีคนสุรินทร์นำเสนอบรรยากาศแบบนี้โอ้ยนึกถึงบ้านทันทีเลยนอนไม่หลับนี่อยากกลับมาเมืองไทยจังเลย อยากมาเห็นบรรยากาศแบบนี้บ้าง จังเลยเนาะตรงไหนเนาะนี่ ช่วยบอกหน่อยเด้อวิถีคนสุรินทร์นี่ตรงนี้เป็นตรงไหน ช่องของเราก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ เป็นภาพบรรยากาศแถวแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน แถวแถวบ้านนอกจริงๆเนาะแถวแถวทุ่งนาเนาะ การเลี้ยงวัวตอนช่วงหน้าแล้งเลี้ยงควายตอนช่วงหน้าแล้งเพื่อนแถวทุ่งนาเราปล่อยตามธรรมชาติ ให้กินหญ้าเองตามธรรมชาติถึงบ้านก็หาให้กินบ้าง ถ้ามีเนาะ ทั้งหญ้าทั้งน้ำก็ให้กินที่บ้านด้วย กลางวันก็ตอนเช้าถึงเย็นก็ปล่อยให้ เดินเล่นเดินหากินเดินท่องเที่ยวในทุ่งกว้างแบบนี้เองเนาะ เป็นอิสระเนาะทั้งวันเลยวัว ควายเนาะ คนที่อยู่ต่างประเทศเห็นภาพบรรยากาศที่เราได้นำเสนอออกไปก็นึกถึงบ้านเนาะ เผื่อเพื่อนๆจะนึกถึงพ่อแม่โอ้ตอนนี้ไปทำงานต่างประเทศนานแล้วนี่ พ่อแม่เราได้อะไรกินหรือเปล่าเนาะส่งเงินมาให้พ่อแม่สักนิดหนึ่งเด้อเพื่อนนี่ ท่านอยู่บ้านก็ลำบากอากาศร้อน หาน้ำหาข้าวกิน หาอาหารกินลำบากเนาะอากาศร้อนหาผักหาอะไรก็ร้อนช่วงนี้ออกมาไม่ได้ พ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วบางคนเนาะ ส่งเงินมาให้พี่ให้น้องบ้างเนาะบางครั้งถ้าเรามีกำลังพอช่วยได้เนาะแถวบ้านเรา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เลี้ยงไว้ดูเพื่อนนี่ ไอช่องวิถีคนสุรินทร์ได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้แหละ ไม่ต้องเลี้ยงขายเด้อเพื่อนเลี้ยงปล่อยธรรมชาติไว้แบบนี้แหละนานๆให้เป็นบรรยากาศแบบเดิมๆบ้านเราแบบนี้แหละ ให้เราได้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆที่อยู่ไกลบ้านได้เห็น วิวสวยๆแถวบ้านเราเนาะ เราต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ อย่าลืมนึกถึงบ้านเราเด้อไปไกลเนาะ